สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับปิยาพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อกวย ข้างหลังเป็นหนุมานนะคะ รายการที่สอง พระผงวัดเกาะจันทร์นะคะ พร้อมกรอบนะคะ รายการที่สาม พระกิ่งเก่านะคะ สวยๆ รายการที่สี่ พระลีลาชินเขียวนะคะ รายการที่ห้า เหรียญเจ้าพ่อทับค้อปี26นะคะ รายการที่หก เหรียญจอบหลวงพ่อเงิน รุ่นเททองนะคะ รายการที่เจ็ด เหรียญหลวงพ่อโสธร ข้างหลังเป็นเก้าราชการนะคะ รายการที่แปด เนื้อผงวัดปากน้ำนะคะ รายการที่เก้า เสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่านนะคะ รายการที่10พระผงดำวัดพลับนะคะ รายการที่11พระนางเนื้อดินนะคะ รายการที่12พระสมเด็จเก่าสวยๆนะคะ รายการที่13พระสมเด็จเก่านะคะ รายการที่14รูปหล่อหลวงพ่ออินนะคะ รายการที่15พระสมเด็จโตสี่เหลี่ยมหลวงปู่นาคนะคะ รายการที่16เหรียญพระแม่ย่า ปี13นะคะ รายการที่17เต่าหล่อทองเหลืองนะคะสวยๆ รายการที่18พระสมเด็จ เลี่ยมยันข้างหลังเป็นน้ำเต้านะคะ รายการที่19เหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะคะ รายการที่20เหรียญหลวงพ่อกัน วัดบางกุ้งนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี ปี17นะคะ สนใจทักไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หรือเบอร์โทร 080-5916569 รายการองค์ละ 200 บาท มีเก็บเงินปลายทางฟรีค่าจัดส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ